ในที่สุดครับทุกคนดูเหมือนจะมีข่าวที่ทำให้เหล่าบรรดาสาวกเดอะค็อปแบบพวกเราเนี่ยยิ้มออกกันมาบ้างแล้วนะครับหลังจากที่มีข่าว breaking news นะครับว่าทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะทำการแข่งขันในฤดูกาลนี้ให้เสร็จสิ้นและแถมยังไม่มีการกำหนดวัน deadline อีกด้วยครับนั่นจึงหมายความว่าในซีซั่นนี้ครับคุณลืมเรื่องโมฆะหรือการตัดจบลีกไปได้เลยพอจนถึงตอนนี้ครับทุกคนสิ่งที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยดูเหมือนจะเกิดขึ้นได้ยากมากๆแล้วซึ่งหากต้องมองย้อนกลับไปก่อนที่จะมีการเลื่อนการแข่งขันเนี่ยนะครับทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับมีแต้มอยู่ที่ 82 คะแนนและทำคะแนนทิ้งห่างทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยสูงถึง 25 แต้มไปแล้วโดยที่สถิติล่าสุดก่อนที่จะมีการประกาศเคอร์ฟิวหยุดการแข่งขันนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราครับลงสนามไปแล้ว 29 นัดชนะ 27 เสมอ 1 แล้วก็แพ้เพียงแค่ 1 เกมและหากมองตามทฤษฎีครับลิเวอร์พูลของเราเนี่ยเก็บแค่เพียง 6 คะแนนก็จะเป็นการยืนยันแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปโดยปริยายครับโดยที่ข่าวเมื่อวานครับ Breaking News ดังกล่าวเนี่ยได้อธิบายนะครับว่าผลการประชุมของ 20 สโมสรในพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาต้องการเตะฤดูกาลนี้ให้จบแต่ในการแข่งขันจบเนี่ยก็ยังมีวงเล็บนะครับว่าไม่กำหนดวัน deadline พอเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับทุกคนทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องการจะแข่งขันให้จบในวันที่ 30 มิถุนายนแต่มันเนี่ยก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้นได้ยากแล้วนะครับเพราะจากสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็แทบจะยังไม่ดีขึ้นสักเท่าไหร่แล้วการแข่งขันที่เหลือในซีซั่นนี้ครับก็เหลือเพียงแค่ 92 เกมเท่านั้นส่วนในกรณีที่มีข่าวว่าการประชุมในครั้งนี้ครับจะมีการพูดถึงเรื่องการตัดจบลีกภายในวันที่ 30 มิถุนายนต้องบอกตามตรงเลยครับว่ามันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากถ้าหากเกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำมาซึ่งปัญหาหลายอย่างนั่นจึงทำให้กรณีดังกล่าวครับไม่ได้ถูกนำมาถกในการประชุม 2 ชั่วโมงแต่อย่างใดเพราะเนื่องจากพวกเขาได้มองนะครับว่ามันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมาคุยเรื่องนี้รวมถึงทางพรีเมียร์ลีกครับพวกเขาได้แถลงเช่นเดียวกับธุรกิจอุตสาหกรรมอื่นๆโดยที่ทางพรีเมียร์ลีกและทุกๆสโมสรครับกำลังหาหนทางแก้ไขสถานการณ์อันซับซ้อนที่เกิดขึ้นในขณะนี้โดยว่ากันว่าพวกเขาเนี่ยได้ทำการติดต่อไปยังผู้ถือหุ้นของสโมสรรวมทั้งหุ้นส่วนที่ทำการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยก็คือการทำให้แน่ใจว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่ในสถานะที่จะกลับมาเล่นต่อได้เมื่อทุกอย่างนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยและก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากรัฐบาลนะครับส่วนในเรื่องของสุขภาพคุณภาพชีวิตของนักเตะโค้ชผู้จัดการทีมเจ้าหน้าที่สโมสรและก็แฟนบอลทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกโดยลีกเนี่ยจะกลับมาเตะกันอีกครั้งเมื่อแพทย์นั้นอนุญาตแล้วเท่านั้นนะครับทั้งนี้ครับทุกคนเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะกลับมาเตะกันแต่ห้ามไม่แฟนบอลเนี่ยเข้ามาชมเกมในสนามเพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยแพร่ระบาดไปมากกว่านี้และทางพรีเมียร์ลีกครับอนุญาตให้แต่ละสโมสรเนี่ยสามารถเอาผู้เล่นลงมาที่สนามซ้อมได้ในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ด้วยนั่นจึงหมายความว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ครับหากไม่มีเหตุการณ์ร้ายเนี่ยเกิดขึ้นอีกนั่นอาจจะทำให้เกมลูกหนังแดนผู้ดีเนี่ยสามารถกลับมาลงสนามได้อีกครั้งสุดท้ายครับสื่ออย่าง Daily Mail เนี่ยก็ได้กล่าวเสริมทิ้งท้ายดังนี้ฝ่ายจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกเนี่ยจะต้องแจ้งกับสโมสรต่างๆว่าทางรัฐบาลของสหราชอาณาจักรเนี่ยจะไม่ให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษหรือยกเว้นมาตรการใดๆทั้งนั้นนะครับนั่นจึงหมายความว่าอาจจะมีการตรวจเชื้อนักเตะรวมถึงสตาฟโค้ชในวันที่มีการแข่งขันต่อให้ในเกมนั้นเนี่ยจะไม่มีแฟนบอลในสนามเลยสักคนก็ตามครับ เอาละครับและถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อมูลอะไรที่น่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยอย่าลืมนะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ใน YouTube กันด้วยและถ้าหากคุณไม่อยากพลาดทุกคลิปของ LiverpoolToday ก็กดกระดิ่งสิครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบพระคุณมากครับ